มันดี
ได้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 
โอ้โหสโล
มีคนหนึ่ง
มาดิ เฮ้ยอ่ะ กระจายไปด้วย
อ้าว
ช่วง
ขาย
ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะ
เฮ้สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับช่อง silserker วันนี้เราเกม Daze Arena นั่นเองซึ่งเป็นเกมที่คนไทยเขาสร้างขึ้นมาบอกเลยว่าอลังการมาก เพราะว่ามันจะเป็นเกมสู้กันตอนนี้อาจจะไม่มีพลังพิเศษเพราะว่าพี่อาจจะเพิ่งมาเล่นนะยังไม่รู้ว่าเกมนี้มีอะไรบ้างแต่คิดว่าเป็นเกมที่น่าสนใจดีก็หลังๆก็จะเป็นเกมต่อสู้มีหยิบอาวุธตีกันนั่นเองเอสามารถกด E เพื่อฟิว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 ปล่อยตด ประมาณนี้
ทำเลย
<laughs> รอบโจมตี
เขามันดักซุ่มอ่ะ
นี่ก็คือ เกมนี้จริงๆถือว่าภาพสวยใช้ได้เลยนะดูจากแบบเออดูมีองค์ประกอบอะไรต่างๆแล้วก็แบบแสงสีนุ่มนวลจริงๆพี่ชอบพวกแสงสีอย่างนี้นะมันทำให้พี่รู้สึกสบายตากับมันมากๆเมื่อกี้พี่เห็นพุ่มไม้กินคนดิงจ๋า หน่อยแน่วะไวมันบอกว่ามันเหลือสี่คนนะแล้วเหลือสี่คนแต่แบบ
อ๋อเหลือสี่คนจริงด้วยเมื่อกี้มีคนแอบอยู่แล้วพี่แมวซ่อน
<laughs>
พี่แมวซ่อนอยู่ในต้นไม้พี่แมวซ่อนอยู่ในต้นไม้
จะไปไหนจ๊ะ ลุ่ม
ลุมพิซิวลุมพิซิว
<laughs> ลุ่ม
ลงไม่เที่ยวลงไม่เที่ยวลงไม่เที่ยว
อย่า อย่า อย่าอย่าอย่าโอ้
โอ้ย
เนี่ยแหละ
มันเล่นจบเป็นรอบๆเออที่นี้มันก็มีให้ดูนะแต่ว่าเวลาไปดูก็เหมือนเรากำลังชมอันเนี้ยคอลอสเซียมจากด้านข้างอ่ะสวยดีเห็นว่ามีร้านค้าด้วยไปดูร้านค้าดีกว่าพี่ได้ไปแวะชมร้านค้าแล้วดีมากพี่บอกเลยเข้าไปแป๊บตะลึงเป็นลม เออตะลึงเข้ามาจะต้องเป็นลมหนึ่งทีโดยเอ่อขอบขอบของกล่องนี้มันเล้าใจมากๆเลยพี่เห็นแล้วพี่แบบ แล้วมีขอบไทเทเนียม มันต้องเป็นขอบไทเทเนียมแต่ไม่เป็นไรมันไม่ใช่เกมบิลโบสพี่ยังพอรับได้อ่ารับได้จริงๆนะก็โดย shop นี้จะมีขายพลังปะ force push ผลักได้เหรอแล้วก็มีดึงมีผลักกับมีดึง choke นี่คืออะไรอะ
ดวง
<laughs> ทำให้หายใจไม่ออกอะ
ก็ความภูมิใจนะเนี่ย
มีพลังไฟฟ้าด้วยพี่ว่ามันมีพลังเยอะแต่พี่ไม่มีตังค์ทำอะไรเลยแล้วทำไมพี่เริ่มมาพี่หัวทิ่มเออแล้วพี่ก็ไม่ตายไม่มันสูบอาวุธนี่นาโอ้ช <laughs> รีบเหรอ
โอ้ยแป๊บ
อุ้ยพี่ตีคนตอนที่พี่ตายได้ด้วย
ตอนนี้วิญญาณ
อันนี้
ใช่ตอนที่พี่ตายเมื่อกี้พี่เอาวิญญาณแค้นเสียบโซโลหนึ่งทีโอ้ยเป็นลมอีกแล้วเดี๋ยวไปดูร้านค้าอื่นก่อนอ๋อมันเป็น game pass เหรอเอ้ยสวยดีนะเนี่ยเอ้ยแต่อันนี้มันศูนย์บาทเองนี่นะถ้าพี่เลือกไปได้ไหม
ไม่ได้เลย
มีคนซ่อนอยู่อีกหนึ่งคน
อ๋อไม่ได้เหรอ
มันเป็น defense นะ
อันนี้คือเอ้ยนี่เป็น skin เหรอสวยดีนะเนี่ย skin สวยมากเท่จัด ถ้าเกิดทุกคนอยากมีความหล่อเท่ก็นั่นแหละนี่เลยตังมาซื้อ skin ตรงนี้แต่ถ้าพี่ออกพี่จะไปลมอีกทีนึงไหม โอ้ชอบดีมาก เห็นแล้วเป็นลมเลย <laughs> โอ้โหโอ้โห หายใจ
เขาไม่มีสัจจะในหมู่โจรครับพี่แงว
โอ้เก่งจังเลย อืม
<laughs> หน้าเหมือนไส้จริงๆ
พี่แงวพี่แงวเราไม่มีสัจจะในหมู่โจรใช่ไหมพี่แงว
เก่งเกินไปแล้ว ถูกต้อง
เออใช่ไหม เราจะต้องลุมฆ่าไม่ไม่ไม่พวกเราสองคนที่ลุมฆ่าพี่เมื่อกี้
<laughs>
<laughs> พี่กำลังแบบว่าจะเป็นพรรคพวกกับพวกเราดีไหมสรุปไม่มี ไม่มีใครช่วยพี่ได้เลย
ไม่มีคำว่าเพื่อนอยู่ในนี้
ไม่มีคำเพื่อนน้ำลายกระจายเลย
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวททำอะไรกัน อ่า ฆ่าอะไรก็ได้ไหม <laughs>
เดี๋ยวลาแทงข้างหลัง
โซโลจ้ะ คนดีโอ้อะเบนโต
ปาดอย่างนี้
สตัปปู
<laughs>
ฮึจะฮึจะ
โนโนโนวิว
เวยเทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
ช้าก่อนโอหังข้าจะฆ่าเจ้าเอง
สรุปว่าหางคือชื่อคนใช่ไหม เฮ้ยตอนทำไมเลือดลดเยอะจังเลยอะ โอ้ กระเด็นก็พุ่มไม้เลย
สัจจะหมู่โจรนะมันไม่มีอยู่จริงหรอกนะ
พี่ชอบที่แบบเตาพุ่งเข้ามาหาไอ้กระบองพี่แล้วก็ไตเอง
<laughs>
โคตรขำเลย โคตรจี้
มีสัจจะ
ไอหมูโจร
สัต สัจจะสัจจะพุ่งมาแทงพี่เฉยสัจจะมาหลอยตอนท้ายที่ปวดใจเหลือเกิน
ไม่ข้าไม่มีสัจจะ ข้าเป็นคนที่ไม่มีสัจจะข้าเลยทุ่มแทงทุกคน
เอ้ยเอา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 เฮ้ยมันแดดขึ้นน้ำมนต์ได้ด้วยเหรอ
อ๋อนี่ไงพี่ก็กระไต่ตรงนี้ไงแล้วก็กระโดดกระโดดแล้วก็พุ่ง
อ๋อเออมัน double jump ได้นี่นะเกมดิโอ้มีร่องด้วยดีนะร่องตกไม่ได้เดี๋ยวลองสิ
ได้เห็นไหม
อยู่ดีๆก็กลายเป็นคนร่อนได้ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยพี่มีเงา
โอ๊ย ยะตะยะตะโมโจโจ
หรืออยากจะลองอาวุธ
ยะตะเหรอ
บอกเลยเงาพี่ขมมากๆขมมากๆไอ้คนคน
โจ ไป
โลกใจ
นั้น แล้วจะมาอุ้ยเลย <laughs> จ้า เฮ้ยโอ้โห
โซโลมันเป็นหอยกันเดอร์
โอ้โห โอ้โหเลขเยอะมากอืมเฟิร์สพี่หลบได้หมดเลย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วมันจะหลบที่ได้หรือเปล่า
โอ้ เอ้ย
เขาเก่า
ไอเราก็จะลง
ดับเบิล
เอง
เวท
ดิ้งไม่ดีดิ้งโอ้ย
ทุกคนครับ
เฟกครับ
พี่เจอไอ้คนลอยเนียนแล้ว
เราควรจะลุมดิ้งครับ
ใช่เราควรจะลุมดิงเพราะเขาลอยเนียนเกินไป
ไอ ไอเราก็จะลองเวทไอ้นั่นก็เข้ามาตีจังเลย
มาแล้ว น้องสาว
มาเวทดึง
เดี๋ยว
ได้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 
เวทกดปุ่มอะไรนะโซโล
แค่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่อยากจะลองเวทได้
เวทกดอะไรนะโซโล
ถ้าอยู่ดีไม่ชอบก็อย่าโดนใช่ไหม
กดกด เวทกดอะไรอ่ะพี่
กดอะไรไม่บอก
เอาไม่บอกด้วย <laughs> ไม่บอกใช่ไหมไม่บอกใช่ไหม
โอ้โหโคตรแย่เลย
เราได้มา
อ๋อ มันเป็นของอยู่ข้างล่าง อดูดมานี่นี่นะไม่ยอมบอกนี่นักตายไปซะเดิน
ไม่เป็นอะไรกันวะ
เฮ้ยจุ๊บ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  วิ่งมัน
บองกันไป
ดีโอ้
เดี๋ยวมีคนนี้
โอ้ย
เฮ้ยโดนโดนพลังพอดีเวนกลับไปแล้วโหดบ๊ายบาย
โอ้ย cooldown แล้วพี่จะรู้ได้ไงไม่ดึงพี่มี cooldown เท่าไหร่
อ่าขอให้แกเสียชีวิต
อย่ามายุ่ง
เฮ้ย Force is ready
มันมีคนเนียนอยู่ตรงก้อนหินอยู่
อ๋อใคร
เฮ้ย
นะ
ใครใครมันกระชากคอเมื่อกี้
ดูด first มานี่นี่แน่
เหี้ย
จริงๆพลังการดึงมันก็มี damage เหมือนกันนะ
ตาย
ไม่ไม่ไม่กดดีไม่ทันอี
โอ้พี่ซิว
โน แมวโต วันนี้ทำไมอาวุธแมวโตมันยาวของพี่ เดี๋ยวพี่ว่ามันมีความยุติธรรมในเกมนี้เยอะ
ตายแล้ว
ตาย
แมวโตเฮ้ยแมวโตล้มอยู่คนล้มต้อง
โอ้โหกิ้งเลย
กิ่งกิ่งกิ่งกด
ซ้ำ
skill ulti กด skill พี่ต้องกด skill ใส่เข้าโอ้ย
อติยังไม่ อติยังไม่มาอย่าอย่า
แทงข้างหลัง
โหเงียว
มันมาแล้วตอนนี้
หลอด
อ่ะเดี๋ยวเว้ยเมื่อกี้อะ
เดี๋ยวพี่ซิวไม่เคยชนะเลยนะพี่ซิว
อย่าอย่าพูดอะไรที่มันแทงใจดำพี่ มาดิ
อ๋อเอาเร็ว
เฮ้ยมันมีคนแค้นะแต่ของพี่ยาวกว่านะพี่บินแลนซ์
วิชาดาบเดียว
ดาบเดียววิชาดาบเดียว
ไอ เขาเลย
พี่ง้าวเดียวเหมือนกันดาบเดียวง้าวเดียวตายไปซะเถิด เฮ้ยบาลาสแล้วค่ะ
กู
เดี๋ยว คนที่แข็งแกร่งคือเงี้ยว
เงี้ยว
เหนียว
เงี้ยวเงี้ยวคนเลือดเต็ม
มันคือแง้วอะ
จริงเหรอ
เหนียว อุ้ย
เงี้ยว
มาดิ
โอ้โห
เฮ้ยอ่ะโอ้ย กระจายไปด้วย
อ้าว
มาดิพี่ระเบิดคือเป็นโตฟันไปดีแล้วพี่ดึงเข้ามาเสียบกลางตัวเย
เราชนะเลยชนะ
โหดจัดจัด
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
พี่ควรเอาเป็นของพลังแทนของดึง ดึงแล้วเอามาเสียบตัวพี่เองเนี่ย
ไม่ไหวแล้วอย่าปลดปล่อยพลัง
อย่างนี้ก็ได้อะ
ปลดปล่อยพลัง
เงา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 
เงี้ยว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 
อ้าวขุนเขาแปดสีถนน
เงี้ยว อุ้ยอุ้ย
หนึ่งโลกธาตุ
หมุนตัวอย่างเท่แล้วเลือดหายไปครึ่งหนึ่ง
รวมเป็นหนึ่ง
เป็นโต
สหสัตว์
พี่ซิว
โอ้ยโอ้ยโดนได้ไงกัน
มาแทงนิดนึง
หน่อยเด้ ดิงมาดิ
โอ้ยดามิไดโย
มหาสัตว์โลกกันนะ
ไว้
ดาเม
โอ้ยเล่นทีเผลอ
ดาเมไดโย
อ้าวเฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย
อุ้ยเป็นไรอ่ะ
พี่ว่าพี่พี่พี่น่าตามล่ะ
เป็นไรอ่ะ
อย่า อย่า อย่าอย่าเบเต้
สวัสดีดิ้ง
โอ้ย
เว้ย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 
โอ้ยโอ้
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่น
โอ้โห ดูดไปแล้วพุ่งไปฟันอย่างเท่เลยสรุปดูดไปมันช่วยจริงไหมเนี่ยอ๋อแมวโต
ไม่นะเกิดขึ้นเร็วมากเลย
โอ้ โหฮะฮะใหญ่
The Lord of the King
โอ้ยเด็ดอะแมวโต เราแดดแรงไปไหมเนี่ย
นี่มันเล่นทีเบอร์
แดดยังไงหัวทิ่มน่ะ
ทำไมพวกคุณ อะไร
ชอบอย่างเลยพวกเกมต่อสู้นี้เวลาพี่เล่นแล้วพี่ตัวร้อนมากๆ ทำได้เปล่า
โอ้โหกิ้งเลย
โอ้โหอย่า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 นะอย่านะอย่าเขาว่าการต่อสู้ที่เดียวคุณจะต้องดึงไอ้คนนั้นมาอุ้ยดึงทำไมพี่กระเด็นเอง หรือพี่โดนดึงพร้อมกันพอดีแล้วไอ้คนนั้นมันไปไหนแล้วดึงทีเดียวเขาหายไป
โอ้ย
เหงียนขึ้นมาข้างบนพี่
จากจอ เฮ้ย
เหงียนขึ้นมาข้างบนพี่
ไปไหนอะ ไหนอะ
เห็นที่นั่งผู้ชมไหม
เฮ้ย
อยู่ข้างบน
แล้วไปปักอยู่บนนู้น
ลอยข้างบนพี่อีกอะ
ดึงแรงไปหน่อยขึ้นไปปักอยู่บนนู้นลงมาได้ไหม
เล่นยังไง
เอา เอา
เอ้า
ลงมาดิแล้วเฟิร์สไปตีแมวโตได้ไหม
สวัสดีเฟิร์ส โอ้ย
ตีผู้ชมแล้ว ขึ้นไปตีผู้ชมได้แล้วหนึ่งเฟิร์สเดี๋ยวพี่ขยับไปขอบขอบเนี่ยโอ้ มันด
ได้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 ผม
ี โอ้โหสโล
มีคนนึง
ลอยตกแบบ
ไอ้แมวแมวแมวขอหน่อย
ไปแล้ว
พี่ว่าพลังดึงมาเลย อุ้ยอุ้ยแต่หอกมันหอกมันไกลก็จริงนะแต่มันลีลา
อยู่นิ่งๆสิ
อ้ว
อืม
พี่ถือว่าเป็นเกมดีนะเนี่ยมันหายดึงพุ่งเอา พี่จะมีพลังผลักแหละตอนนี้บอกเลยพี่สามารถตดให้คนกระเด็นโอ้ยเป็นลม พี่พี่ว่าพี่ว่ามันไม่ควรเป็นลมนะเวลาน้องชม เฮ้ยตอนนี้แหละ
ใครก็ได้น้องขอลองหน่อยเฟิร์ส
ปั๊บ ปูด ไม่ไม่ไม่เฟิร์สยา
มีพลังอะไรน้องขอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ช็อตช็อต
อู้อุ้ย
อู้อู้อู้
ช็อตโจมตีระยะไกล
อุ้ยตาย
เข้าไปทีเดียวตาย
ผมอยากจื้อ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 ใส่คุณจังเลยอ่ะ
โอ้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  อ้ว
skill มันล็อกดึงได้เลย
อย่าทำร้ายผู้ชมเลยโอ้โห
แทงหน่อย
โอ้โอ้อุ้ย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 ไม่ได้โตไม่ได้โต
เฮ้ย เมื่อกี้เนี่ยถ้าฟันพร้อมกันอ่ะพี่เฟิร์สกับพี่จะตายพร้อมกันนะ
โอ้ ฉันเก่งจังเลย
ฉันเก่งอย่างเลยหมั่นไส้เอาเขาคนแรกเลยไปรอบหน้าว้าว เฮ้ยโซเทียนวันนี้จะเป็นวันตายของเจ้านะฮะ
โอ้ยช็อตโอ้ย
โอ้ยใครดึงอ่ะ
อ๋อ
มันล็อกเป็นสีเขียวแล้วมันอ่อนนี้อะ
พี่จิ๋ว
ไว้ที่ไหน
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
มาดิ ตาพี่ละโอ้ยหน่อยแน่
โอ้ขอบคุณมากตายฉันอยากช่วยนายมากเลย
เอ้ย
อย่าลืมนะทุกคนไอคนนั้นอะ มาดิ
ก่อนเลย
เฮ้ยเขาเฮ้ยเขาคลิกว่าเขายังแดนต่อได้น่าเกลียด
เดี๋ยวหน่อยน้องแค้นคนนี้
เออนั่นแหละ
น้องแค้นคนนี้
นั่นแหละนั่นแหละ
มันช็อตช็อตมัน
โอ้ย
โอ้ยโซโล ไหนว่าจะตีคนนู้นก่อนเอ
อุ้ยโดนผมเหยียบฟาดตาย
อ ต่อไปตาเจ้าละ เฮ้ย หน่อยแน่มันไส้เหลือเกิน
ตายกันไป
ปุง พี่ชอบความตะโกนนี้
เราที่จะวุ่งมายุ่งเนอะ
อะไรคือคนมันมันไปมันกันตรงพุ่มหญ้า
อืมตีแต่ผมย่าเลยนะ
แล้วไปมันอะไรในพุ่มหญ้า
ช็อตมันนี่หนูช็อตมัน
เฟิร์สบอก
โอ้ย
โอ้ยโคตรโกง
กูดาวเร็วเกิน
เป็นไงล่ะเฟิร์สรสชาติของการพ่ายแพ้
ฉันฉันฉันกระดกน้ำอยู่เกือบสำลักออกอะไรวะตอนที่พี่ฟิวพูดอะ
ไอ้ที่พี่พูดว่าอะไรวะรสชาติของการพ่ายแพ้มันจะแบบ
แล้วแล้วแล้วมันขำมันแล้วมันจะพุ่งออกมา
ขอโทษพี่เกือบทำ
มันจะพูด
เกือบเกือบพุ่งแล้วอะ
คนสำลักน้ำตายแล้วไหมล่ะ
ส่งโฮวันที่
ส่งโห
จุดสูงสุดของบ่วงโซ่อาถรรพ์อย่าเพิ่งมาเวิร์กอย่าเพิ่งมายุ่งไอ้โรคจิตนี่
ส่งโฮ แล้ว
ปลาพี่ละอือ โอ้ยเก๋เก๋ก็กิ้งอยู่ก็ยังอุตส่าห์โอ้ย นี่แหละตีซ้ำเลย
โอ้โดนระยะไกล ขี่พลาย
ปาปาดู
โอ้โหปลาปลาเนื้อปลาเป็นเศษไปแล้ว
ต้นไม้กินคน
เออพุ่มไม้กินคนดูดไปปั๊บเป็นเศษเลยเมื่อกี้ พุ่มไม้เป็นสิ่งมีชีวิตดูดคนเข้าไปฆ่ามันมีโซโลยืนตรงนั้นโดนดึงทีนี่ขึ้นฟ้านะแกถ้าโซโลไม่รีบเข้าไปพลังฟอกก็จะรีทันนะนี่นี่นี่เมลโตเห็นที่พี่โดดอยู่บน
ฮะ
ดึง
บนเวทีไหมเนี่ยเนี่ยเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ย <laughs> โซโลไม่เห็นหรอกเขาไม่ได้มองขึ้นมาข้างบนเขาอยากเขาอยู่ตรงเนี้ยเขาอยู่ตรงเนี้ย
เอาตรงๆนะโซโลเห็นควันควันลอยขึ้นมาก็รู้แล้ว
เออพุ่มไม้พ่นควัน
ว่าดิ
อุ้ยอุ้ยผีผากเมลโต ตี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีคนออกมาเดียน
เฮ้ย
เออ
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
ตูม
ดิบ
โอ้ย
ไม่อยากจะพูดนะ
มันหมั่นไส้คนที่ออกมาตอนจบมากเลย ตอนเขาบู๊กันไม่ออกมานั่งเอ็ม
ไม่ไม่ไม่โอ้ผมก็หมั่นไส้นะหมั่นไส้คนที่บอกทิศทางแบบ
<laughs> ไม่มันไม่ใช่ ต้องโทษควันแกนะเหรอโทษควันแกนะ
ลองดูนี่สิน้องอยู่บนหัวพวก
เรียกว่าไฟวิญญาณ
<laughs> เปิด
พี่
ระบบพุ่งถูกใจพี่มาก
อ้าวรออะไรอยู่
เดี๋ยวเริ่มเสร็จใช่ไหมพี่ก็จะกดเลขสองแล้วก็จะฟันคนที่ใกล้ที่สุดแล้วตายอย่างทรมานพี่ไม่ได้เกิดใกล้กันเลยรอบนี้
พับพับ
อ่ามีคนอยู่เฉยๆด้วยอ่ะ โอ้ยตีฟรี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 
ตีคนอื่นแบบ อ้าว
อ้า
ซา
ได้ได้อย่างไรกัน
วะ
ทำไมอาวุธนี้มันมาดินี่คือเกมต่อสู้นะครับไม่ใช่เกมหนึ่งพุ่มไม้หนึ่งก้อนหินหนึ่งคน
ได้โปรดไว้ชีวิตหนูเถอะนะ นั่นแหละในพื้น
โอ้
มามามาเขามากินคน
ทำพื้นนี่
พุ่มไม้กินคนน่ากลัวคน พุ่มไม้กินคนโคตรน่ากลัวเลยดูดมาแล้วฟันเลย ดิ้งเขาไม่มีพลังแล้วดิ้งอุ้ยนั่นแหละโจมตีอย่างรวดเร็วตายหมดเลย
เอื้อตายอ้าวใครชนะอ้าวโอ้
ใครขึ้นอ่ะผิด
คน
น่ามันไส้จริงเลย
และเอานี่ไง
มาด
มาจาก
ิ
อี
ซอกหลืบได้แล้วครับ
มาดิ
โอ้ไม่ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป่าต่อย
อะ อะ
โอ้ยตายแล้ว
อะ
โอ้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
โอ้โห อุ้ยอย่ามาไอสเก็ตกับพี่นะอืมแชมป์ก็แชมป์เถอะอุ้ย
เอื้อ
ทำไมจบเร็วจังเลย ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
บวกกันหมดเลยอะ
เฮ้ยจ้า จะหนีไปไหนจ๊ะทำไมพี่กำลังอยู่เหมือนฆาตกรโรคจิตที่กำลังไล่ฆ่าเด็กบริสุทธิ์อยู่เลย มาดิโอ้ย
อะไร
ยิ่งไกลยิ่งแรง
อุ้ยไม่
โอ้ยแรงเกิน
อ้าว
ตายเลย ดูมันดูมันไอ้คนฉวยโอกาส
โคตรฉวย
จองฉกฉวย
อันนี้คือเด็กที่เลวที่สุดในปัตตภีนะครับเขาพยายามทำเหมือนเขาโดนรังแกจริงๆเขาฆ่าทุกคน
เปล่าเพราะผมโดนรังแกผมสู้คนไม่เป็นเลยนะจริงๆนะ
จีพูดจริงนะอยากได้กินเพิ่ม
หน้ากำหมัดมากๆ <laughs> เวลาพี่ออกจากช็อตแล้วพี่แดนมันโคตรเจ๋งเลย มาลุมเฟิร์สลุมเฟิร์สลุมเฟิร์ส
เหมือนเหมือนฟอนทำบักไงไม่รู้ตอนเนี้ย
เฟิร์สเขามีพลัง โอ้ยลุมเฟิร์สก็แย่แล้วใครมันช็อตเออเอออย่า
ไม่ถึงนะเหมือนเดิม
อย่าหักคอพี่ อ้าพลังฟอน โอเคก็สำหรับ Daze Arena นี้ก็จะเป็นเกมต่อสู้พี่ว่า <laughs> เอาจริงมันทำให้พี่ลั่นหลายรอบมากจริงพี่ชอบนะ ก็ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถมาลองเล่นกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ให้นะจ๊ะก็จะเป็นสนับสนุนเกมฝีมือคนไทยนั่นเองโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เสมอมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย นี่แน่โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้เด็กคนนั้นน่ะ มันจะโตโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน่อยแน่